สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ งานมอเตอร์โชว์ที่โคราชครับ ในห้างดังแห่งหนึ่งในโคราชวันนี้วันแรกครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะพาชมกันนะครับ ภายในบริเวณงานนะครับ เป็น อี พี สอง ของงานมอเตอร์โชว์โคราชนะครับ ไปกันครับ ด้านไปเลย ครับตามนี้นะครับ รถโชว์เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกที่จะซื้อยี่ห้ออะไรรุ่นไหนนะครับก็ว่ากันไปนะครับอลังการนะครับกับรถรุ่นใหม่ๆ ทั้งไฟฟ้าก็ออกมาแล้ว เยอะแยะหลากหลายยี่ห้อ มีสองสามแบรนด์ก็ยังมีตัวเลือกนะครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้เลือกกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มียานพาหนะใช้ หรือครอบครัวใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมาใช้กัน งานมอเตอร์โชว์โคราชครับในห้างดังแห่งหนึ่ง วันนี้วันแรกนะครับมาชมกัน
รอบทิศค่ะสามร้อยหกสิบ นะคะเป็นแบบซีล
ยานพาหนะ
เอช ดี พร้อมกับ
เยอะแยะจะมีหลากหลายยี่ห้อ
ทางตรงและทางแยก และยังมีกับนะคะกล้อง ห้า จุด และพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ สิบสอง จุดในเรื่องของระบบถึงความ safety และที่พิเศษสุดๆ
หลายแบรนด์นะครับที่จะ
เป็นไฮไลท์ของตัว
มา ร่วมโชว์
นะคะโจไลออนก็คือในเรื่องของการถอยจอดแบบอัตโนมัติ
ให้ท่านได้ชมกันนะครับ
สาม รูปแบบที่มอบให้สำหรับท่านใดที่สนใจ เรายังมีอีกข้อเสนอสุดพิเศษในเรื่องของการออกรถในวันนี้ กับข้อเสนอค่าบำรุงรักษา ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโล พร้อมกับฟรีนะคะ ในเรื่องของประกัน
ส่วนมากผู้สนใจคือ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีเติมน้ำมันเต็มถังฟรีประกันเครื่องยนต์ห้าปี
รถไฟฟ้า บางครั้งสถานที่ชาร์จแบตก็ยังไม่มีนะครับ
ฟรีนะคะในเรื่องของประกันแบตเตอรี่นะคะแปด
นะครับรถไฟฟ้า
ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าบริการฉุกเฉิน
รถไฟฟ้าล้วน
ห้า ปี และอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเลยอันนี้เป็นข้อเสนอสุดพิเศษอีกหนึ่งรุ่นที่ครองใจสำหรับคุณลูกค้าหลายๆท่านภายในงานมอเตอร์โชว์ของเราในครั้งนี้กับตัว ฮาวา โจไลออนนี่เองค่ะ
และถัดมานะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่เรียกได้ว่าเขาเป็นพระเอกภายในงานเลยนะคะกับรถยนต์ไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ทุกท่านตามหากันอยู่นะคะและเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มาแรงที่สุดในปีพศนี้นั่นเองค่ะสำหรับ Ora Good Cat นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับรุ่นนี้ค่ะเขาใช้รถมอเตอร์ไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะแล้วก็ต่อหนึ่งการชาร์จครั้งหนึ่งนะคะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ และที่แน่นอนค่ะหลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจในเรื่องของการชาร์จนะคะ สามารถที่จะชาร์จได้ที่ไหนได้บ้างนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ที่บ้านของท่านเอง หรือจะเป็นที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่รองรับสำหรับการชาร์จ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย อีกทั้งค่ะเขามาพร้อมกับการออกแบบนะคะ ให้มีการผสมผสานกับความโมเดิร์น แล้วก็ออกแบบในสไตล์เรโทรมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ย้อนยุคนะคะ แล้วก็มีความน่ารักกระทัดรัดแบบนี้ จริงๆแล้วค่ะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายทุกตำแหน่งนะคะ เขามาพร้อมกันกับที่นั่งค่ะทั้งหมด ห้า ตำแหน่งด้วยกันนะคะ เป็นแบบ ห้า ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกันกับในเรื่องของการใช้งานกับเทคโนโลยีที่ครบวงจรภายในตัวรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะกับทั้ง Android รวมไปถึง Apple CarPlay ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะสั่งการผ่านทางเสียงของเราแบบภาษาไทยได้ด้วยค่ะ พร้อมกันกับนะคะบริเวณตรงกลางนี้นะคะ เขาเป็น Electronic Shifter นั่นเองค่ะ เป็นระบบเกียร์แบบใหม่นะคะ เพียงแค่หมุนปลายนิ้วสัมผัสค่ะ คุณจะได้สนุกกับการขับขี่ในรูปแบบที่คุณเปลี่ยนเกียร์สนุกด้วยคลาสสิกด้วยนะคะ พร้อมกันกับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function ค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคุณจะได้สัมผัสกับความสุขอย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้แล้วค่ะ บริเวณคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ ก็ยังเพิ่มเติมกับรูปลักษณ์ดีไซน์ค่ะ ที่ดูโมเดิร์นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังให้เทคโนโลยีค่ะ ระบบนะคะที่เรียกว่าเป็น Wireless Charger ด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะก็ยังมาพร้อมกับบริเวณตรงกลางค่ะเป็น Auto Brake Hold นะคะ แล้วก็เป็นระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะที่เขาได้ให้มาสำหรับคันนี้นะคะ ระบบควบคุมการออกตัวนะคะในส่วนของความลาดชันนะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติด้วยนะคะรวมไปถึงระบบในเรื่องของการเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งให้กับคุณค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังมีระบบป้องกันการออกนอกตัวเลน ระบบเตือนการก่อนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของถุงลมนิรภัยเป็นแบบคู่หน้า เบาะหนังนะคะพับปรับไฟฟ้า และด้านหลังค่ะสามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ มีราคาซันรูฟนะคะที่เปิดแบบไฟฟ้านะคะ และแน่นอนค่ะ ว่าสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลย นี่คือความสะดวกสบายนะคะที่ โอรา Good Cat จะมาให้กับคุณในปีคศนี้ค่ะ และความแน่นอนของเรานะคะในเรื่องของราคาค่ะ เราต้องแจ้งกันเลยว่าในปีนี้นะคะทางรัฐบาลค่ะ ได้อำนวยความสะดวกนะคะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยส่วนลดเพิ่มเติม หนึ่งแสนหกหมื่น บาทสำหรับปีนี้ นั่นหมายความว่าราคาของรถไฟฟ้าเริ่มต้นที่ แปดแส สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณจะเป็นเจ้าของได้เลยนะคะหากว่าคุณจองกับเราภายในงานนี้นะคะ และศูนย์บริการของเราค่ะก็อยู่ติดกันกับ Power House ด้วยนะคะศูนย์บริการเรามีที่นี่คอยดูแลชาวโคราชที่นี่เพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณไม่ต้องกังวลอย่างแน่นอนนะคะ Power เองสาขาโคราชนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราได้นำมามอบให้กับงานมอเตอร์โชว์ของเราในครั้งนี้ครั้งที่ยี่สิบเก้านั่นเองค่ะ
มียี่ห้อนี้ป่ะ ขายยี่ห้อนี้ป่ะ ครับ ยังไม่มีราคา
ตอนนี้ราคาเขายังไม่ออกมาครับก็ประมาณมิถุนาครับ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แบบนี้และก็ถือพิเศษแบบนี้นะคะที
มิถุนา ไม่ถึงล้านใช่ไหม
ไม่ถึงล้านครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญหรือว่าแนะนำนะคะเชิญชวนให้คุณลูกค้ามาลงในส่วนของทางบูธกิจกรรมโรงกิจกรรม Test Drive นะคะ
ติดตามต่อไป แล้วก็ มีข้อมูลไหม มันมันเตอมันชาร์จมันชาร์จได้ตามทั่วไปใช่ไหม
ไม่ว่าจะที่ ไอแอม ของเรานี่เองที่มามอบให้กับแคมเปญสุดพิเศษค่ะใช่แล้วนะคะแล้วสำหรับรอบนี้นะคะ
ถ้าเป็นไฟบ้านก็ ไม่เกินแปดชั่วโมงครับเต็ม
ไปบ้านตึก
ขออนุญาตพักเบรกการประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วมาพบกับเราได้ในช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
ชาร์จยังไงต้องไปแปลงหัวต้องมีไอ้นี่ไป เดี๋ยวตอนนี้ เขาจะมีไอ้นี่ให้ไหมเนี่ย ต้องติดตั้งเองใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ต้องไปติดตั้งเองเนี่ยมันไม่มีให้ด้วย
อะไรนะฮะ
ที่ไหนตัวชาร์จ
ครับ
ต้องต้องไปซื้อไปติดตั้งเองใช่ไหมหรือว่าเขาให้ไปเลยด้วย
ตัวนี้เขาเขาจะมีให้กับรถเลยครับ
ซื้อรถแล้วได้ตัวนี้ด้วย
อ่ากับรถเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะแบบนี้มันจะเป็นตัวแบบว่าตัว fast charge อะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดไปติดติดตั้งไปกับรถเนี่ยมันจะมีสายเป็นตัวนี้ให้
อ่ารู้แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวนี้เข้าใจแล้ว
ใช่ครับแต่ตัวนี้ไม่มีให้ครับตัวนี้ต้อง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 ซื้อต่างหากครับ
ซื้อไปติดกับบ้านเราอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเราไปเช็คชาร์จไฟบ้านชาร์จยังไง
ถ้าชาร์จไฟบ้านเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ยนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณแปดชั่วโมงเสียบไฟบ้านนะนะครับ
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ย
ต้องไปแปลงปลั๊กเขาไหมต้องเอาทำอย่างนี้มาไหม
อ่าไม่ต้องฮะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือเป็น fast charge fast charge เนี่ยก็คืออ่าสี่สิบห้านาทีเนี่ยประมาณได้แบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมไม่ถามตรงนั้นผมถามว่าผมจะต้องซื้อไปซื้อรถไปแล้วผมต้องไปซื้อไอ้ตู้ตู้นี้ไปติดในโรงจอดรถผมไหมไว้ชาร์จสะดวกสะดวกแบบเนี้ย
อยู่ที่ว่าเราอยากติดหรือเปล่า
ฮะ
อยู่ที่ว่าเราอยากติดหรือเปล่า ถ้าเกิดเราอยากติดเพื่อที่จะให้มันชาร์จเร็วขึ้นก็เราก็ซื้อเพิ่มไป
มันสะดวก มันสะดวกเรา
ใช่ครับ
มีขายติดตั้งให้
ครับผม
ได้ไหมที่ผมถาม
ครับคือตัวเนี้ยมันไม่ได้ติดตั้งยากอะไรนะฮะ
อ่าเข้าใจ
มันแค่เสียบเสียบเข้ากับไฟของเราได้เลยใช่ครับ
เดินสายเมนมาคือเก่านั่นแหละ สายตัวใหญ่ๆละเบอร์ต้องสามสิบแอมป์ขึ้นไปมั้งไฟฟ้าน่ะ ถ้าไม่สามสิบแอมป์ก็ลำบากนะห้าแอมป์บ้านนอกไม่ได้นะ เอามาเอาครับตรงนี้มาเปิดดูที่สายที่เสียบในบ้านธรรมดา อธิบายต่อดิ
ยังไง
สายที่จะเสียบชาร์จที่ในบ้านธรรมดาล่ะเสียบชาร์จยังไง
ก็มันใช้
เสียบปลั๊ก
ไม่มีตอนนี้ ก็จะเป็น
เข้าใจเข้าใจไอ้นี่นะเข้าใจแต่นี่ไปเสียบไฟผมได้ยังไงอ่ะ บ้านผมจะมีรูแค่เสียบพัดลมอ่ะถามเข้าใจไหม คุณต้องนึกถึงไฟฟ้าทั่วไปมันจะมีรูแค่เล็กๆสามรู
เป็นพวงมาลัยด้านซ้าย
ก็จะมีต่อมาครับเป็นสายไฟต่อ ถ้าจะเป็น ชาร์จอะไรชาร์จเสร็จแล้วมันเป็น
ไม่มีไฟ
ก็จะเป็นสายไฟต่อ ถ้าเป็นติดตั้งเขาจะมี
เราก็ตัวรถ เห็นไหมเขามีอุปกรณ์ไม่ใช่นี้เอามา ผมดูเองผมอธิบายได้เหรอมันจะเสียบเสาไฟได้ยังไงอ่ะ คุณเข้าใจที่ปลั๊กคุณเสียบนี่มันจะมีสามรูเล็กๆถูกไหม คุณต้องมาร์กหนึ่งภาพตรงนั้นถึงจะเป็นหนึ่งมึงถึงจ้ำนั่น ใช่พวกนั้นผมก็ไปเติมเซเว่นเพื่ออะไรมันยังไม่พัฒนาขนาดนั้นหรอกมันไม่มีหรอกปั๊มน้ำมันนะ นี่เปิดฝาท้ายดูก็รู้แล้วที่เขาแถมอะไรมาบ้าง ผมดูผมก็รู้แล้วต่อยังไงผมว่าเก่งอยู่แล้วเรื่องไฟฟ้าเนี่ย เปิดอุปกรณ์ดู อ่าไหนเครื่องมือที่แถมมาเปิดนี้ มีที่เครื่องมือแถมมาดิ อ๋อมีอะไรยางอะไรธรรมดา ชุดแถมสายไฟยังไงวะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันครบวงจรก่อนเดี๋ยวไปถามกับบริษัทเลยดีกว่าอธิบายชัดเจนกว่า ลากสายไปเสียบยังไงเอาปลั๊กไฟก็เป็นอย่างนี้เอาเนี่ยนี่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  นี่นี่นี่ปลั๊กไฟก็เป็นอย่างนี้เสียบยังไงชาร์จอ่ะ ปลั๊กไฟชาวบ้านทั่วไปจะเป็นอย่างนี้นะ เออถ้าจะซื้ออีกตัวนั้นอีกสี่หมื่นก็ว่างั้นไหมเขาไอ้นั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณแล้วหน้าที่ช่างไฟฟ้าที่มันต้องมาต่อให้ผมแล้ว ต้องเส้นขนาดนิ้วโป้นี่มีเส้นเล็กๆมาได้ไงล่ะ ไฟไม่พอแล้ว
ไม่แล้วกูแพทกับไม่ได้ว่าไม่ต้องออก
พูดกันไม่ได้ก่อน
ตัวซับ
เพราะว่า ได้ไงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตั้มบอกดีแล้วแม่หน้ายาวมัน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 ไอ้นี่ความร้อน ขยายความร้อนได้ดี
ใช่แล้วค่ะและงานนี้นะคะ
ของเราอยู่ตรงนี้ save หน้าจอ capture หน้าจอแล้วก็เอามาแสดงที่บูธกิจกรรมรับของที่ระลึกได้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่จัดงานของเรานะคะคุณนภาอยากได้ของที่ระลึกดีๆให้กับทางนิสสันทำยังไงดีคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนเชิญให้ทุกท่านก้าวเข้ามาภายในบูธกิจกรรมของเรานะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปรถยนต์นิสสันรุ่นไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบโพสต์ลง Facebook หรือว่า Instagram เปิดเป็นสาธารณะพร้อมกับใส่แฮชแท็กนิสสันแกลเลอรี่และแฮชแท็กรูปรถยนต์นิสสันที่คุณชื่นชอบเท่านี้เองค่ะก็มารับคู่สุขภาพนะคะคู่ความห่วงใยจากทางนิสสันเป็นแมสลิขสิทธิ์จากทางนิสสันพร้อมกับสเปรย์ฟ้าปุ๋ยสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ใช่แล้วนะคะลูกค้าที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของการจัดงานของเราเนี่ยร่วมชมงานได้เลย แต่ถ้าลูกค้าที่ชมการถ่ายทอดสดของเจ้าหน้าที่ หากสนใจอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะใครที่อยู่ห้างสรรพกลางแปลงค่ะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะและมาทดลองขับได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับลูกค้าในการร่วมกิจกรรมให้ลองขับด้วยภายในงานของนิสสันมอเตอร์โชว์นั่นเอง แต่ถ้าใครร่วมกิจกรรมเข้าไปค่ะนิสสัน อี ซี Power เรามีโปรโมชั่นและมอบให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะถ้าหากว่าถูกใจรุ่นใดค่ะก็สามารถที่จะรับโปรโมชั่นพิเศษจากบริษัทได้เลย เพราะว่านอกจากความราคาประหยัดแล้วลูกค้ายังได้รับโปรโมชั่นพิเศษสุดขวัญใจ
มาเยอะใช่ไหม
โดยเฉพาะที่บูธในการจัดงานที่วันนี้เรานำมาให้ทุกท่านได้เข้าชมกันอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละรุ่นนั้นมีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่รุ่นใหม่ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ New Nissan Terra Electric ไฟฟ้าที่สุขุมวิทค่ะ รุ่นนี้โดดเด่นมากๆนี่เลยค่ะ เห็นกันชัดๆตั้งแต่การดีไซน์นะคะตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายรวมไปถึงฟังก์ชันการบริหารภายในห้องโดยสารเดี๋ยวมาดูทีละจุดเลยนี่ค่ะความโดดเด่นตั้งแต่แรกอยากจะรู้ว่าตัวเลขขนาดใหญ่แค่ไหนกันเชียวคะที่โดดเด่นนะคะของนิสสันของเรา ค่ะสำหรับความกว้างค่ะที่ หกร้อยแปด มิลลิเมตรคุณผู้ชมเห็นนะคะบอกได้เลยว่าชัดเจนมากเลย ที่บอกว่ากว้างมากๆแล้วดีไซน์ที่สวยนะคะเป็นฟังก์ชันโล่ง
ไหนเบนซ์เนี่ย นะ ทำไมอ่ะเราเด็ก เราเราเข้าเว็บได้นะเราเขาเห็นเราเข้าเว็บเนี่ยเขาโกรธตายอ่ะตายเลย ตีมือ ตีมือเลย ตีมือเลย